สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยาจะมา สอนวิธีการสั่งสินค้านะคะ พี่ยาจะสั่งสินค้าให้สมาชิกนะคะ พี่ยาจะไม่ได้ตั้งหน้าจอหลักไว้นะ พี่ใช้ Google เพราะว่า Google พี่ใช้ตลอดเลยแล้วเขาจำให้พี่ Google เขาก็จัดพี่ค้นหาง่ายมากนะคะ Rich 129 นะคะ เว็บไซต์ของบริษัทใครจะตั้งไว้เป็นหน้าจอหลักก็ได้เนาะแต่พี่ยานะคะจะเข้า Google เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ยาจะสั่งสินค้าให้สมาชิกนะคะ วิธีการสั่งสินค้านะคะ ก็ใส่ password นะคะ ใส่รหัสสมาชิกของเขาไปนะคะ วิธีเข้าเว็บไซต์ง่ายมากนะคะ เราใส่รหัสสมาชิกแล้วก็ password ก็คือ 4 ตัวท้ายนะคะ ของบัตรประชาชนของแต่ละท่านเนาะ เพียงแค่นี้เองค่ะ เข้าระบบ สมาชิกท่านนี้นะคะ เว็บไซต์เขาแจ้งเตือนว่ายังไม่ทันอัปเดตบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลังเนาะ Yes baby no ไม่ปีนนะคะ ลูกไม่ปีนออกมา มา ไม่ปีน มาไปดูการ์ตูน ไปดู ABC ไป ดู ABC นะคะ นะคะ มาเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เข้าหน้าผังแล้วเข้าหน้าผังแล้วจะมาเจอนะคะ จะมาเจอแบบนี้ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เว็บไซต์โหลดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเจอ ตรงนี้นะคะ เมนูข้างหน้าสำหรับสมาชิกใหม่ นะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยสั่งสินค้าเลยนะคะ เราจะต้องทำการสมัครก่อนนะคะ เราจะต้องทำการสมัครโฮยอดก่อน ถึงจะทำการสั่งสินค้าได้นะคะ เรากดเข้าไปที่ ตัวนี้นะคะ สมัครโฮยอดนะคะ สมัครโฮยอดแล้วเราจะเจอนะคะ เราจะเจอหน้าแบบนี้นะคะ เป็นกฎระเบียบของบริษัทนะคะ เราก็อ่านไปเนาะอ่านไปนะคะ อ่านว่ากฎระเบียบของบริษัทเป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะเจอนะคะว่าช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ เรารับรู้เรื่องกฎของบริษัทแล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปว่าเราได้อ่านกฎระเบียบของบริษัทแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ กดยอมรับนะคะ กดยอมรับนะคะ เว็บไซต์ก็จะขึ้นมาบอกเรานะคะว่า เรายืนยันแล้วนะคะ ยืนยันในเรื่องของการ กดยอมรับของในบริษัทแล้วก็นะคะ กดตกลงค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเว็บไซต์ก็จะขึ้นบอกเรานะคะ เราจะรู้ทันทีเลยว่าเรายังขาดอะไรบ้างนะคะ บริษัทนะคะ แพลตฟอร์มของ Rich 129 นะคะ สุดยอดมากๆเลย สมาชิกท่านนี้นะคะ ยังไม่ได้อัพ บัตรประชาชนลงไปใน ใบสมัครของเขานะคะโอเคค่ะ เรารับรู้แล้วนะคะ เรารับรู้แล้ว นะคะ ทีนี้ เราสมัครโฮยอดไว้แล้วนะคะ เราสมัครโฮยอดไว้แล้ว เรารอระบบนะคะ เรารอระบบนะคะทำการ เรียกว่าเรารอระบบ เดี๋ยวระบบเขาจะนะคะ ระบบเขาก็จะ ยอมรับนะคะ ในเรื่องของเราสมัครนะคะ ในเรื่องของเราสมัครโฮยอดเนาะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ เป็นขั้นตอนแรกวิธีการก่อนที่เราจะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้า ถ้าเราไม่สมัครโฮยอดนะคะ พี่น้องคะ เราจะสั่งซื้อสินค้าไม่ได้นะคะ เราจะต้องสมัครโฮยอดไว้ก่อน ตอนนี้ทำการสมัครโฮยอดไว้แล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่นาทีนะคะ อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ แล้วเรากลับมาสั่งสินค้ากันนะคะเนาะ